แนะนำร้านซื้อขายเกม FIFA Online 4 มีทั้งแบบทีมและแบบ M ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวก8โหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้กิจนี้ผมไม่ได้ยุ่งเลยแต่ผมเห็น เฮียเต็มกลุ่มเลยเฮียพุ่งตรงนะ ทำไมมันเปิดง่ายจังอ่ะ ไออะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ITY บวก8อ่ะ อ๋อกดได้เลยนี่หว่านะกดไปเลยนะจนกว่าจะพอใจมาเริ่มเลยเที่ยว200ไม่มีหยุดน้องเขาบอกไปเรื่อย โอ้โหเชี่ยนี้ออกยาก อ๋อมันเป็นอันที่ดีที่สุดอะเนาะ ไม่ยืดเยื้อ ไม่ลีลา ใส่กระหน่ำโอ้ที่ละ200มันได้เท่าไหร่เนี่ยเรท3เหรียญเองเหรอ สวยวะ4อ่ะ ทำบูทีมอะไรทีเหรอแนะนำหน่อยไม่รู้ว่ะมันก็แล้วแต่ว่าอะไรมันแวบเข้ามาอยากทำก็ลุยเลยไม่มีผิดถูก โอ้โหเฮียได้1อ๋อน้องเขาบอกกดให้หมดเลยได้ เปเล่เปเล่มันเปิดโลกเกินว่ะไม่กล้าดาเป็นตัวแรกอ่ะ เปเล่อ่ะ แต่ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะในทัวร์ต่อไป เปเล่เฮียแม่งเอาไปวิ่งแม้แต่มันเหมาะกับพวกเกาหลีด้วยพวกเกาหลีมันไม่ค่อย พลิกในกรอบเว้ยเฮียแม่งวิ่งแว้นเลยอ่ะ ลืมกูเหมาเลย ประมาณ8ใบโอ้ยน้อยจังอ่ะ 40,000 เลยนะ เสียดายจุดโทษลูกสุดท้ายมาก ไม่ผมจะบอกอะไรให้คือแบบ บางทีเห็นบรรยากาศมาอะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่างแข่งพวกผมแบบไอ้นี่มากเลยนะหามากอ่ะแบบไอ้เหี้ย ไอ้ตอนได้ลูกโทษอ่ะคือแบบมันเป็นแมตช์ตัดสินแล้วอ่ะตอนที่จุ๊บได้ลูกโทษอ่ะไอ้จุ๊บมันยังหันมาถามอ่ะ ผมอยากยิงเลียดว่ะคือมันถามผมกับไมเคิลตั้งแต่เจอจีนแล้วที่มันมีแมตช์หนึ่งที่มันเอาชาบีลอนโซยิงซ้ายบนเข้าไปอ่ะชนะลิเวอร์พูลอ่ะ แมตช์นั้นอ่ะไอ้จุ๊บมันก็หันมาถามผมอยากยิงเลียดว่ะไมเคิลอ่ะพูดเว้ยไมเคิลแม่งพูดเลย ไมเคิลพูดอะไรวะ พี่ว่ายิงโด่งดีกว่าไมเคิลบอกอันนี้คือ real เลยนะสถานการณ์จริงๆเลย ไมเคิลบอกยิงพี่ว่ายิงโด่งเดี๋ยวไอ้จุ๊มก็ยิงโด่ง <laughs> เข้าแต่พอรอบนั้นอะเกม5แล้วไงไม้5แล้ว จุ๊มมันก็พูดขึ้นมาอีกที่ผมอยากยิงเลียดว่ะทีนี้ไม่มีใครห้ามละเพราะว่า มันไม่ไหวกดดันเกินอันนั้นมันยิงเพื่อชนะไงอันนี้มันยิงเพื่อเสมอ ลูกพี่จุ๊บก็ยังมั่นใจไงผมก็มั่นใจอ่ะน้องไม่ยิงไหนผมมั่นใจอ่ะเข้าแน่ สัตว์ ตาค้างเลยเฮ้ย ถ้าเสมอนะผมว่า วิญญาณปีศาจมันเข้าสิงแน่ไอ้เหี้ย วิญญาณปีศาจมันมาแน่ต่อเวลามันไล่กระทืบได้แน่แม่งเอ้ยเฮ้ยอ๋อเพิ่งเข้าตกใจ อ่ะมา ลุยกันต่ออุ้ยเชี่ยใบนี้เด็ดอยู่เนี่ยทำไปเล่นผมนึกว่ามันรวมปีอื่น อ่ะจุดพูคือจบ มา นี่ไง นี่ไง โอ้โหเฮียแจกทั้งทียัดนักจ่าบวก4ถ้าจอเวอาตึงไหมอ่ะก็คงตึงของมันแหละ อังกฤษ ปีก เฮ้ยผมลืมอ่านโดเนทอ่ะขอบคุณ50 บาทครับเอาดูทีมอ่ะแล้วก็ขอบคุณอีก90 บาท ลีกครั้งหน้าเอาใหม่ขอบคุณมากครับ ไอ้เหี้ย แต่ลูกโทษอันนั้นมันก็อีกส่วนหนึ่งแต่ของไมเคิลแม่งน่าเกลียดจริงนี้ ร้อนแทนเลย คิมิดโอ้โหนี่ตัวนี้ดามาแข่งอุ้ย เชี่ยตัว150,000เลยเหรอ เชี่ย150,000เอ้าบราซิลโอ้โหประตูเฮียแล้วได้คิมิดมาช่วยถือว่าโอเคอยู่นะอลิซองเบเกอร์ ฟาเบียนสกี้ เดี๋ยวช่องแชทรอสักครู่ครับ เดี๋ยวดูทีมเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ ฮีกัวอินเอาไม่ใช่ ลีซานโดโลเปสไอ้ตัวเก่ง FIFA Online 3เนี่ยตัวเนี้ย สวัสดีครับ เกาหลีไม่ได้แผนหรอหลัง6เขาไม่ให้เล่นแล้วครับเต็มที่คือหลัง5เกาหลีมีแผนเกมรับเหมือนกัน4-2-2แบบกองหน้าศูนย์อะแล้วแต่คนบางคนก็ไม่มีแผนเกมรับแล้วแต่ว่าผมว่า มันไม่ได้วัดกันตรงนั้นอะ สุดท้ายไอ้จุ๊บมันก็คือบอลบุกกระจุยกระจายอยู่ดีแต่จุ๊บมันก็ยังเล่นแผนเกมรับอยู่ดีมันแล้วแต่ผมว่าแล้วแต่เว้ยอารมณ์เหมือนแบบโค้ชอะต้องการยังไง ยืนเหมือนเดิมหรือว่าเวลาเล่นเกมรับอะไอตัวนี้ห้อยกลับมาถอยกลับมาต่ำ บางคนเล่นเขาอาจจะแบบอ่ะไม่เป็นไรหลัง4เท่าเดิมกลางรับ2เท่าเดิม หน้าเป้าตัวอะไรมิลาน โดวนเนี่ย เอามา โอ้โห โอ้โหใบนี้ผมไม่เคยได้ลั่นๆแบบคีมงคีมิดเลยวะ มาเอ้ย มีไม่จุดพูด้วยหรอโอ้โหเหี้ยหยับจัด นึกว่าจะเฮยาวๆ เออ ซาดิโอ ใช่ไหม 40,000 อ่ะได้ จุดโทษไมเคิลลูกแรกไอ้เหี้ยงงดิไมเคิลยังงงเลย ไมเคิลแม่งหันหน้ามาหาฝั่งผมเลยจุ๊บเลยเฝ้าได้ไงวะหน้าแบบ ไอ้เหี้ยกูก็ใจฟิวเลยสัตว์ทุเรศใช่ มาจุดโทษของจุ๊บนาทีสุดท้ายเหรอหูก็คือผมคิด คือส่วนตัวผมนะผมคิดว่าถ้ามันยิงเข้าตีเสมอเนี่ยผมเชื่อว่าถึงแชมป์เลยเพราะว่าไอ้จุ๊บมันชอบบ้าๆนาที90ของมันอะ มันชอบมีปาฏิหาริย์มันยิงมัน90มันโหดมากอะแล้วมันก็ได้ลูกโทษอีก แต่แบบเนี่ยมันก็เป็นจังหวะเกมนะเขาก็มั่นใจอะ จุดโทษแบบไมเคิลผมโดนบ่อยไม่แปลกใจ สำหรับพี่ด้วนกองหน้าเป้าเก่งสุดเลยไหมมันก็อยู่ที่การมันอยู่ที่บวกเท่าไหร่อ่ะถ้าเป็นในการแข่งอ่ะมันก็คือเบอร์1ตลอดการคนเลือกมาตลอดทุกรายการ แต่อย่างอันเนี้ยเราเล่นอ่ะมันมีบวก8บ้างมันมีบวก ที่อะไรบ้างอ่ะคนมันก็ เฮ้ย แพงปะ เลวาน 130,000 เฮียได้อยู่ กลางคู่บาซ่าอาร์ตูโรวีดาวก็ได้ คู่กับเปอร์ตี CB ทีมชาติอังกฤษไอพีไม่เกิน23หน่อยครับคู่ฮะ ดีแค่ไลท์เราเอาไปเล่นเฮ้ยลูกกุลิต ใช่ปะวะไม่ใช่กุลิตมันสีแดงอ่ะ โอ้โยนครับ อ่ะได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยตัวแสนเลยเหรอใบเนี้ยเฉลี่ย หรือว่าเราดวงเฮง อย่าไปทักเขาเยอะ
เบนเซม่าคงต้องร้องไห้ที่โตเต็มฟอร์ดบริดจ์
อุ้ย เชี่ย นี่3ใบนี่ 4-5 แสนเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้เสร็จนะ โอ้โหอันนี้คือใบปกติใช่ไหมมีคนบอกว่าดวงดีเวอร์เฮงอ๋อคือเฮงให้ผมนึกว่ามันค่าเฉลี่ยหลักแสน เชี่ยได้แสนมา3ตัวโอเค นี่ใบเชี่ยเนี่ยผมแม่งไม่เคยแทบไม่เคยเลยอะเต็มที่ก็ล่าสุดอะ มาเกเลเล่ไอดีตัวเองอะ LN อะ บวก8เฮ้ยจุดพลุ BTB อิตาลี นึกไม่ออก โอ้โห 50,000 ได้อยู่ได้อยู่ BTB โอ้โหสเปนโอ้กระตู มันไม่พอสิมันอยากได้มากกว่านี้ ทีนี้เรารู้แล้วว่า MC มันมาให้เราแล้วมันเงียบเลยวะไม่เอา BTB บราซิล ใครวะ ไม่มีโดนี่หว่า ปีนี้มันไม่เกี่ยวกับโดอ้วนไม่เกี่ยวกับ <laughs> เนมาก็ได้ปะวะนึกไม่ออกเลยพอมันตึ๊บเลยพอประเทศออกมา อ่ะเมาส์หาย สูตรเต๋า STP เฮ้ย ฮึบ โอ้โห FA กลางลุก โอ้โหไม่เอาบวก8เหนื่อยว่ะ เหมือนตบหัวแล้วรูปหลังดิ MC แม่งออกแบบเมามันจัดอะ อามากุลิตแคป โอ้โห โอ้โห แม่งถ้าบวก8ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะเอาไม่เอาละอย่าไปมันคือ7อะมันไม่มีทางเป็น8เราห้ามเสียดาย มึงไม่สุดให้กูสักตัวเนาะ โอเค โอเค มือใครนี่ ดิยูฟ เอ็งคือใคร เอ็งคือใคร เฮ้ยตัวแสนนะเห็นทำเป็นเล่นนะ เกือบไปคุณโทนี่คุณฟอร์มดีนะผมได้ข่าวคุณตีโบสบวก10นะ ของหน้าแมนยูอ่ะเมื่อกี้ โอเค เอาตอนนี้แหละ โอ้โหแมนยูเหมือนกันให้ผมเดาเลย เอาไม่ใช่เล็กเส้นเหรอ ลุ้นแล้วเนี่ยเอา BTB ออกจังเลยโอ้ตัวซ้ำเพื่อน เอาไปบวก8ให้ว่ะเมื่อกี้7ใช่ป่ะตอนนี้ตาลายไปหมดแล้ว เอามามันยังมาให้อยู่ 180,000เอามาทีวายแล้วไปเนี้ย LN อังกฤษ โอเว่น บัตรตบไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยเสียดาย โอ้ยมันมีใครอีกวะแพงๆอ่ะคือฟาวเลอร์บวก8มันก็ไม่ลั่นเว้ย เชี่ยLN มึงไปประเทศอื่นไม่ได้หรอ BTB อีกแล้ว เยอรมัน โอ้โหบวก6ไม่ไหววะ LL โอ้โหประเทศเฮียกูรู้จักกับมึงไหม แล้วบวก6เชี่ยการเชี่ยนี่นะซะ LN อีกรอบได้ไหมอ่ะขอแบบ เฮ้ย โอ้โหแบ็คขวา เดิมเป็นอุ้ย 160,000โอ้ย119นะแบ็คขวาตัวอะไรวะนะ ทีวายผมไม่ได้กับเขาเลยว่ะเซ็งว่ะ ที่ไฟเกือบทุกใบคุ้มอยู่อ่ะอุ้ย คือมันคุ้มแต่มันไม่แบบ เฮลั่นอ่ะคือมันก็มีช็อตเฮบ้างไงแต่แบบ มันไม่ได้แบบว่า 4-5 แสนไง อ่ะ คือมันก็ไม่ได้คุ้มแหละแต่ผมว่ามันไม่แย่มากไม่แบบไม่ได้แย่ถึงขนาดแบบขายไม่ออกอ่ะแต่ขอสรุปก่อนนะ ก็จะมีอันนี้ 180,000เอ้ยมันจะมีสรุปให้อยู่ เนี่ย 300,000 400,000 500,000 600,000 800,000โอ้ยได้แบบ ก็ประมาณ 7-8 แสนล้านล้านอยู่อะถ้ายังไม่หักภาษีนะ แต่แค่ว่ามันแบบมันได้แบบยิบย่อยวะเฮียมันแบบไม่เฮียผมเห็นคนอื่นเขาได้ทีวายบวก8กันไง นั่นน่ะคือภาพในหัวของเราเฉยๆละ